สโมสรไลออนตราดมอบแว่นสายตาผู้สูงอายุกว่า 400 คนที่องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมงอบตามโครงการพิทักษ์สายตาครับ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ผ่านมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบไลออนสำเริงถ้วยทองนายกสโมสรไลออนตราดเป็นประธานในพิธีมอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุ พร้อมด้วยไลออนพรชัยบุญช่วยเหลือประธานพิทักษ์สายตาสโมสรไลออนตราดคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสโมสรไลออนตราดเข้าร่วมพิธี โดยมีนายสมบัตินินวิมุตติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมงอบให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมมีผู้สูงอายุและผู้มีความผิดปกติทางสายตาจำนวน 400 คนเดินทางมาร่วมกิจกรรมตรวจวัดสายตาและรับมอบแว่นสายตากับสโมสรไลออนตราด สำหรับการวัดสายตาผู้มาร่วมกิจกรรมใช้วิธีง่ายๆให้ผู้ขอรับแว่นสายตาสวมแว่นแล้วทดลองอ่านหนังสือพิมพ์หากชัดเจนจะได้รับแว่นที่ทดลองหากไม่ชัดเจน จะต้องเปลี่ยนแว่นทดลองใหม่จนได้แว่นที่สามารถใช้งานได้ชาวบ้านที่มาขอรับแว่นสายตาบอกว่าปกติไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเพราะไม่มีแว่น สโมสรไลออนตราดนำแว่นมามอบให้ทำให้มีโอกาสได้อ่านและทำงานที่ต้องใช้สายตาได้ต้องขอขอบคุณสโมสรไลออนตราดที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ให้
เออเนี่ย ชัดจ้าชัดจ้า
ใส่แล้วดีขึ้นไหม
จ้าดีจ้า
ชัดแจ๋วเลยนะฮะ
จ้าจ้า
อ่านสือได้ไหมครับ
ได้ค่ะ จ้า
ดีใจไหมก็ได้แว่น
ดีค่ะ
อยากขอบคุณเลย
ขอบคุณแล้วค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
ขณะที่ไลออนสำเริงถ้วยทองนายกสโมสรไลออนตราดบอกว่าเป็นโครงการที่สโมสรไลออนตราดจัดขึ้นเป็นประจำเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้บกพร่องทางสายตาซึ่งโครงการนี้จะมีการจัดต่อเนื่องตลอดไป องค์การบริหารส่วนตำบลต้องการความช่วยเหลือให้ติดต่อมาได้ที่สโมสรไลออนตราดสโมสรไลออนตราดจะนำเข้าที่ประชุมพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ
ก็วัตถุประสงค์จริงๆแล้ว กิจกรรมในเรื่องพิทักษ์สายตาเป็นกิจกรรมหลักของสโมสรเราอยู่แล้วนะครับ เราทำมาทุกปีนะฮะ คือปีนี้เราก็มาเลือกเอาที่ อบต.แหลมงอบนี่นะฮะที่
การต่อไป ที่อบตไหนครับ
ก็ ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะก็เพียงแต่ว่า พ่อแม่พี่น้องหรือทางอบต.ไหนก็แล้วแต่นะฮะจะมีโครงการเกี่ยวกับสายตาให้ดูแลพวกสูงอายุในเขตของท่านนะฮะก็ได้ขอมาได้เลยนะครับ ของไลออนนะฮะติดต่อผมก็ได้ครับสำเริงถ้วยทองนะฮะทำงานอยู่บริษัท TOT นะครับ หน้าวิทยาลัยเทคนิคนะครับ